หลายคนนะครับถามผมถึง วิธีการเซตผม ว่าผมเซตเองหรือเปล่า ให้ใครทำให้หรือเปล่า วันนี้เรามาดูกันนะครับ วันนี้นะครับ อย่างแรกเลยเนี่ยเราก็ เอาแว็กซ์นะครับมากรีด กระจายให้ทั่วมือนะฮะ เราต้อง ทำให้มันติดทั่วมือนะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วเนี่ยมันจะ รวมกลุ่มกันเป็นก้อนขาวๆครับแล้วจากนั้นเราก็ ขยำมันเข้าไป ขยำเนี่ยฮะ <coughs> ขยำไปให้ได้ทรง ที่เราชื่นชอบนะครับ มันอาจจะดูยากนิดนึงนะฮะแต่ว่า ถ้าเราอยากได้ทรงที่ hardcore นะครับ เราก็ขยำแบบนี้ฮะเหมือนเราเวลาขยี้อะไรสักอย่างขยี้เข้าไปอย่างเงี้ยครับเพื่อที่จะไม่ได้ให้มันติดกัน <coughs> เป็นก้อนขาวๆนะฮะเพราะฉะนั้น ไปอย่างนี้นี่ใช่แล้วครับ เป็นไง <coughs> เป็นไงครับ ประมาณนี้นะฮะ แล้วจากนั้นเนี่ยถ้ายังไม่แบบว่า กลัวว่ามันจะไม่อยู่ทรงนะฮะผมแนะนำให้ใช้สเปรย์นะครับ ฉีด ให้ทั่วหัว แล้วจากนั้นก็ ขยำเข้าไปอีกรอบ ถ้าเกิดมันยังไม่ฟูเต็มที่นะฮะ ใช้หวี ยีมันอีก เพื่อที่เราจะได้ ทรงผม ตามที่เราต้องการนะฮะ อันดับสุดท้ายนะครับเราก็ หา เครื่องประดับ อะไรก็ได้ฮะ มาทำให้ทรงผมเราดูเท่และหล่อมากขึ้น นะครับอย่างเช่น เราติดกิ๊บ เท่านี้เราก็ ออกจากบ้านได้แล้วนะครับ ไปละ